I think what we're seeing is that
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Daily Dose สาระและความคิดเห็นในมุมมองที่แตกต่างทาง Voice TV ตกลงแล้วใครผิดน้ำท่วมครั้งนี้นะครับ อันนี้เป็นคำถามที่ต้องหาคำตอบให้ได้ ไม่ใช่ว่าต้องหาแพะรับบาปนะครับ แต่ว่าต้องหาวิธีทางในการไม่ปล่อยให้ปัญหาอย่างนี้เกิดขึ้นอีกในอนาคต คือผมเชื่อเลยว่าถ้ามีพายุฝนเกิดขึ้นอีกในประเทศไทยต่อเนื่อง หลายๆ ครั้งติดต่อกันในปีเดียวกันเนี่ยน้ำมันก็ต้องท่วมอย่างนี้อีก แล้วจะไปโทษภูมิอากาศก็ไม่ได้ เพราะว่าเราก็ไม่ได้เจอภูมิอากาศที่ย่ำแย่ขนาดแบบที่บางประเทศเขาเจอบางทีผมเห็นพายุเฮอริเคนพายุทอร์นาโด พายุไต้ฝุ่นถล่มกันมา บางประเทศเขารับ น้ำก็ท่วมแป๊บเดียว มันก็ไม่ขัง แล้วก็มีแนวทางในการระบายน้ำออกไป แต่ว่าของไทยในปีนี้เนี่ยถามว่าเจอพายุเฮอริเคนพายุทอร์นาโด พายุไต้ฝุ่นในแบบที่โอ้โห โกลาหลและทำให้ทั้งโลกนั้นกลัวไปด้วยเนี่ยมีหรือเปล่ามันไม่มีนะฮะ แต่เราเจอพายุฝนเราเจอฝนตกหนักมาเรื่อยๆแบบค่อยเป็นค่อยไปแล้วมันก็เลยทำให้ผมนั่งคิดว่าถ้าเป็นอย่างนั้นมันก็เนี่ยเป็นพายุฝนในแบบที่เราคงจะเจออีกในอนาคต เราคงจะเจออีกในอนาคตแน่นอน เพราะฉะนั้นต้องหาคำตอบว่าใครผิดบลูมเบิร์กเขามีบทวิเคราะห์นะฮะเกี่ยวกับวิธีการวัดระดับน้ำในเมืองไทย แล้วก็วิธีการคาดการณ์เกี่ยวกับ ฝน วิธีการคาดการณ์เกี่ยวกับการเพิ่มขึ้นและการลดลงของระดับน้ำในเขื่อนต่างๆ และบลูมเบิร์กเขาสื่อออกมาชัดเจนว่าไทยนั้นบริหารความผิดพลาด อันนี้เนี่ย บริหารความผิดพลาดในเชิงการคาดการณ์ คือ mismanaging the failures นะคือไปเข้าใจผิด เกี่ยวกับสมมติฐานบางอย่างเกี่ยวกับภูมิอากาศ เสร็จแล้วไปใช้ยุทธศาสตร์ในการบริหารจัดการน้ำในเขื่อน ในแบบที่ไปสอดคล้องกับสมมติฐานที่ผิดๆนะนี่ก็บทวิเคราะห์ของเขาซึ่งอ่านดูก็มีน้ำหนักในระดับหนึ่งนะผมเมื่อเช้าผมก็ไปอ่านบทสัมภาษณ์ของอธิบดีกรมชลประทานในหนังสือพิมพ์มติชน ผมก็พยายามที่ให้ความเป็นธรรมกับท่านอธิบดี และผมมองว่าบางทีอาจจะไม่ใช่เฉพาะตัวท่านอธิบดีที่บริหารจัดการน้ำในเขื่อน แล้วปล่อยให้ปัญหาทั้งหมดนี้เกิดขึ้นผมไม่ได้มองว่าเป็นท่านคนเดียวผมกลับมองด้วยซ้ำต่อไปว่ามันเป็นแนวคิด เกี่ยวกับการกักเก็บน้ำในเขื่อนต่างๆที่มันผิดมาตลอดในหลายยุคหลายสมัยไม่ใช่เฉพาะอธิบดีกรมชลประทานคนปัจจุบัน แต่ผมมองว่ามันมีแนวคิดและมีความเชื่อที่ว่าเขื่อนนั้นมีไว้เพื่อกักเก็บน้ำ เพื่อเอาไว้ใช้ช่วยเหลือ ประชาชนในกรณีของที่มีภัยแล้งและเพื่อเอาไว้ใช้ ในขั้นตอนในการผลิตกระแสไฟฟ้าออกมาให้ประชาชนคนไทยใช้ทั้งหมด โดยที่จุดประสงค์หลักเนี่ยกลับไปอยู่ที่เรื่องของการแก้ปัญหาภัยแล้ง และกลับไปอยู่ที่เรื่องของการผลิตกระแสไฟฟ้าออกมาใช้ จุดประสงค์หลักมันกลายเป็น2ประการนั้นโดยที่ลืมไปว่าถ้าเกิดบริหารผิดพลาดเนี่ย ถึงเวลาเนี่ยกักเก็บน้ำไว้เยอะเกินไป แล้วหาจังหวะปล่อยออกมาไม่ได้แล้วเสร็จแล้วฝนมันตกมาพอดีแล้วเสร็จแล้วปริมาณน้ำมันเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆถึงเวลาในที่สุดน้ำมันก็จะท่วมแบบที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน เพราะฉะนั้นถ้ามองไปในอนาคตเนี่ย ยังไงยังไงเนี่ยมันต้องมีการปรับยุทธศาสตร์ในการบริหารน้ำในเขื่อน แล้วก็ต้องทำโดยกรมชลประทานหน่วยงานอื่นๆที่เข้ามาก้าวก่ายในการบริหารนี้ ก็ต้องมารับผิดชอบเช่นกันเวลาน้ำท่วมนะถ้าคุณจะคอยขัดขวางการบริหารจัดการน้ำของกรมชลประทาน สมมติคุณไปเล็งเห็นถึง จุดประสงค์เรื่องการผลิตกระแสไฟฟ้าสมมติคุณไปเล็งเห็นถึงจุดประสงค์ของการที่จะป้องกันไม่ให้เกิดภัยแล้งคุณก็ต้องมารับผิดชอบพร้อมกันเวลาน้ำท่วมแบบนี้ คือต้องคิดในระดับโดยรวมว่าการบริหารความเสี่ยงนี้ถ้าพลาดไปครั้งเดียวเนี่ยมันไม่คุ้มกับแม้กระทั่งที่ในแต่ละปีเราได้ช่วยแก้ปัญหาภัยแล้ง มันไม่คุ้มแม้กระทั่งกับในแต่ละปีที่เราได้ผลิตกระแสไฟฟ้าออกมาใช้คือพูดง่ายๆน้ำท่วมถ้าท่วมวิกฤตแบบที่เราเห็นอยู่ในปัจจุบันและที่กำลังจะเป็นแย่ไปกว่านี้อีกมีผู้ที่ บาดเจ็บล้มตายมีผู้ที่ป่วยเป็นโรคติดต่อมีผู้ที่ไม่มีบ้านอยู่มีผู้ที่ไม่มีเงินออมไม่มีงานทำทรัพย์สินเสียหาย ผลข้างเคียงของภัยน้ำท่วมที่รุนแรงแบบในปัจจุบันมันแย่กว่า และจะแย่กว่าเสมอ ผลของภัยแล้ง และมันแย่กว่าถ้าเกิดอยู่ดีๆกระแสไฟฟ้าที่ผลิตออกมาใช้มันไม่พอจากเขื่อน คือพูดง่ายๆผมกำลังสรุปว่า ผู้บริหารจัดการน้ำในเขื่อนต้องคำนึงถึง ความผิดพลาดที่อาจจะเกิดขึ้นได้เมื่อมีน้ำเยอะเกินไปแล้วน้ำท่วมเพราะว่าผลข้างเคียงนั้นมันน่ากลัวกว่าภัยแล้งมาก แล้วมันน่ากลัวกับความที่สมมุติว่าเขื่อนแต่ละเขื่อนไม่สามารถผลิตกระแสไฟฟ้าออกมาได้ตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ ไฟฟ้าภัยแล้ง มันไม่น่ากลัวเท่าน้ำท่วมแบบที่กำลังจะเป็นอยู่ในปัจจุบันนะครับนี่เป็นสิ่งที่กรมชลประทานต้องรับไปเต็มๆแล้วก็ไปนั่งคิดพิจารณาในอนาคตว่าจะมียุทธศาสตร์อย่างไร เพื่อให้ หาไฟฟ้ามาใช้ได้ ป้องกันภัยแล้ง ถึงเวลาไม่ปล่อยให้น้ำท่วมอย่างนี้นะครับนี่คือในภาพรวมที่ต้องมีการปรับกันซึ่งผมก็ไม่รู้ว่านี่หาแพะรับบาปหรือเปล่าผมแค่หาทางออกที่จะทำให้ประเทศนั้นไม่เผชิญกับน้ำท่วมอย่างนี้ในอนาคต ถึงเวลาของช่วง Daily Cover กลุ่ม Tea Party ในสหรัฐนะครับก่อนหน้านี้เขาก็ออกมาชุมนุมกันก่อนที่จะมีกลุ่ม Occupy Wall Street ออกมาชุมนุม Occupy Wall Street นั้นไปชุมนุมที่ ถนนแห่งการลงทุนในสหรัฐเรียกร้องให้มีการกำกับดูแล กลไกทางเศรษฐกิจที่ไปเพิ่มความเหลื่อมล้ำทางรายได้ในประเทศสหรัฐอเมริกาแต่ว่ากลุ่ม Tea Party นั้นเขาเรียกร้องอีกอย่างหนึ่งเขาเรียกร้องให้ มีการใช้เม็ดเงินภาษีของประชาชน อย่างมัธยัสถ์แล้วก็ไม่ปล่อยให้วอชิงตันนั้นมีอำนาจมากจนเกินไปเข้าไปก้าวก่ายกิจกรรมทางการเมืองในระดับมลรัฐ นี่คือเพลงซึ่งไม่ใช่เพลงชาติใหม่ของสหรัฐนะฮะแต่เป็นเพลงของ นักร้องคนหนึ่งซึ่งแต่งขึ้นมาเพื่อกลุ่มทีปาร์ตี้ให้ปลุกมวลชนออกมานะฮะ เพลง I am America น่าสนใจว่าในการชุมนุมของสหรัฐอเมริกาเนี่ยบางทีเขาจะมีการแต่งเพลงเหมือนเป็นเพลงชาติใหม่ขึ้นมาเพื่อปลุกมวลชนให้ออกมาชุมนุม อันนี้เป็นการแต่งเพลงหลังจากที่การชุมนุมเกิดขึ้นไปแล้วซึ่งศิลปินผู้หญิงคนนี้เขาอุทิศเพลงนี้ให้กับ กลุ่ม Tea Party ก็จะรอดูอยู่ว่า Occupy Wall Street จะมี เพลงของตนเองหรือเปล่า นะครับแต่ฟังดูแล้วก็มาแนวสไตล์แบบ ป๊อปร็อกหน่อยๆนะฮะฟังดูแล้วก็เพราะดีเข้าไปโหลดฟังใน YouTube ได้นะฮะ I am America เพลง หนุน Tea Party ของศิลปินสุภาพสตรีคนนี้ พักกันสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมามีหลายประเด็นนะครับในรายการ The Daily Dose
I think what we're seeing
Refresh เครื่องดื่มผักผลไม้ธรรมชาติ 100%เพื่อสุขภาพที่ดี โทร 087 048 6060
ติดเครื่อง เหยียบคันเร่ง แหกโค้งความมันที่คุณเคยรู้สึก ใส่เกียร์ความระทึก สะเทือนทุกเส้นประสาท
I drive.
เจ้าของรางวัลผู้กำกับยอดเยี่ยมจากเมืองคานส์ปีล่าสุด พบไรอัน กอสลิง ใน Drive ขับดิบ ขับเดือด ขับดุ
You remember this? No.
ฉายแล้ววันนี้ในเครือเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์และ House RCA
เพราะฉะนั้นพื้นที่อันตราย7 เขตนี่ยังไงก็
คือไม่อยากให้ตระหนก
ไม่อยากให้ตระหนกแต่เตรียมตัวไว้เถอะ
แต่ว่าเตรียมไว้ตัวไว้เถอะ
แล้วคนก็ไม่รู้ว่าคันกั้นน้ำคืออะไร
อืม
แล้วท่านผู้ว่าก็ไม่เอ่ยว่าจีว่าคันกั้นน้ำคือผู้ว่าพูดน้อยมากเลยไม่รู้กลัวอะไร
อืม
ต้องเห็นใจมาห์มูด อักบดินจาดประธานาธิบดีที่มาจากการเลือกตั้งของประเทศอิหร่านนะครับเพราะว่าไม่มีอำนาจในการบริหารประเทศอย่างเบ็ดเสร็จแท้จริง อำนาจในการบริหารประเทศของอิหร่านนั้นอยู่ที่ผู้นำที่เป็นประมุขของประเทศที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งซึ่งเป็นผู้นำทางศาสนา มีชื่อว่าอายาทอลลาโคเมนีนะครับอายาทอลลาโคเมนีเนี่ยเป็นคนที่มีบารมีมากที่สุดในอิหร่านแล้วก็เป็นคนที่สามารถแทรกแซง กิจกรรมทางการเมืองของรัฐบาลอักมนจาดได้ตลอด โดยที่การแทรกแซงนั้นแทรกแซงผ่านการที่อายาโตลลาโคเมนีนั้นมีหน่วยองครักษ์พิทักษ์ พิเศษนะครับเขาเรียกว่า Quds Force หรือ Iranian Revolutionary Guards Council เป็นสภาที่มี ทั้งผู้บัญชาการเหล่าทัพนะครับแล้วก็ ผู้บัญชาการหน่วยงานข่าวกรองต่างๆเนี่ยนั่งปฏิบัติการอยู่แล้วก็จะมีข้อมูลที่ครบถ้วนในการกำกับดูแล นโยบายทางด้านความมั่นคงของประเทศอิหร่านในขณะที่ประธานาธิบดีอักมเนจาดที่มาจากการเลือกตั้งซึ่งเป็นคนที่ประชาชนนั้นนิยมเนี่ย แทบจะไม่มีอำนาจในการปกครองหรือบริหารประเทศอย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดจริงๆรัฐมนตรี ข่าวกรองอักมเนจาดก็ไม่สามารถตั้งได้ผบ.เหล่าทัพอำนาจในการแต่งตั้งผบ.สูงสุดอยู่ที่อายาโตลลาโคเมนีหมด และในขณะเดียวกันบรรดาผู้พิพากษาในศาลสำคัญเนี่ยแต่ละศาลการแต่งตั้งนั้นก็มาจากกระบวนการที่ไม่ได้เป็นในแบบประชาธิปไตยแต่ว่ามาจากการแต่งตั้งโดยอายาโตลลาโคเมนีซึ่งตัวอายาโตลลาโคเมนีเองก็ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งแต่ว่ามีบารมีต่อประชาชนชาวอิหร่านส่วนใหญ่ คราวนี้ประเด็นก็คือว่าตอนนี้เนี่ยมีความพยายามจากทางอายาโตลลาโคเมนีเอง ที่จะยึดอำนาจ จากประธานาธิบดีที่มาจากการเลือกตั้ง นี่เป็นแนวทางในการเพิ่มอุปสรรคให้กับประเทศอิหร่าน จะทำให้ประเทศอิหร่านนั้นยิ่งมีหนทางในการที่จะค่อยๆแปรรูปตนเองเป็นประชาธิปไตยที่สมบูรณ์แบบเนี่ย ทำไม่ได้ ทำไมผมพูดอย่างนี้ผมพูดอย่างนี้เพราะว่ามีแนวคิดจากอายาโตลลาห์โคเมนี ที่จะเปลี่ยนวิธีการปกครอง นะฮะอาจจะไม่ถึงขั้นเปลี่ยนระบบการปกครองเพราะระบบในปัจจุบันก็ยังมีผู้นำสูงสุดเป็นอายาโตลลาห์โคเมนีอยู่เหมือนเดิม ที่เขาเสนอก็ยังเป็นเหมือนเดิมแต่เขาเสนอให้ลดบทบาทของฝ่ายบริหาร ประมุขฝ่ายบริหารให้เป็นประมุขที่มีอำนาจน้อยลงพูดง่ายๆให้เป็นระบบรัฐสภาที่มีนายกรัฐมนตรี ที่ได้รับการคัดกรองจากบรรดาสสในสภา ก็จะไม่มีประธานาธิบดีอัคมเนจาด แต่ว่าในอนาคตพอมีการเลือกตั้งก็จะมีนายกขึ้นมา ซึ่งอาจจะพูดง่ายๆพร้อมที่จะเป็นหุ่นเชิดให้กับอัคมเนจาด ไม่ใช่อะสิ พร้อมที่เป็นหุ่นเชิดให้กับอายาโตลลาห์โคเมนี คือนี่คือสิ่งที่น่าสนใจในอิหร่านฮะ คือประธานาธิบดีอัคมเนจาดนั้นเริ่มได้รับความนิยมจากประชาชน เริ่มดำเนินนโยบายที่ปฏิรูปประเทศเพิ่มสิทธิเสรีภาพของประชาชนมากขึ้น แก้ปัญหาเศรษฐกิจก็เริ่มทำได้ในขณะเดียวกันเดินหน้านโยบายพลังงานก็ดูเหมือนว่าไปได้ด้วยดี แต่ถึงเวลา ผู้นำของอิหร่านอายาโตลลาห์โคเมนีนั้นไม่พอใจและตอนนี้พยายามที่จะ ยกเลิกตำแหน่งประธานาธิบดีให้มีเฉพาะนายกรัฐมนตรี แล้วก็คงจะไม่ใช่ อัคมเนจาดด้วยคงจะเป็นคนอื่นผ่านการเลือกตั้งอีกครั้งหนึ่ง นี่คือความพยายามที่จะเปลี่ยนวิธีการปกครองในอิหร่านให้เป็นประชาธิปไตย น้อยลง ถึงเวลาของช่วง Global Voices น่าลองกับบทความใน Physorg นะฮะ PHYSORG physorg.com เดี๋ยวผมใช้ก็โพสต์ลิงก์ในเว็บของ Voice TV หน้า The Daily Dose เขาเขียนบอกว่าเวลาคนไปเลือกตั้งเนี่ย เวลาคนเราไปเลือกตั้งเนี่ยไปกากบาทเลือกใครสักคนหนึ่งมาเป็นผู้บริหารประเทศหรือผู้ที่ปกครองประเทศเนี่ย จะเลือกด้วยสัญชาตญาณของมนุษย์ถ้ำ หรือ caveman's instincts คือไม่ได้เลือกคนที่เก่งที่มีความสามารถที่มีการศึกษาดี ที่มีประสบการณ์ทำงานที่สามารถเข้าไปแล้วจัดการแก้ไขปัญหาต่างๆได้ แต่ว่ากลับพร้อมที่จะเลือกคนที่ดูเหมือนว่าเป็นหัวหน้าแก๊งหัวหน้าเผ่าเป็นแบบตัวพ่อนักเลง เข้าไป เหมือนกับเอาชนะอีกฝ่ายตรงกันข้ามให้ได้ ผมนั่งคิดดูแล้วใช่เลยเพราะว่าพรรคริพับลิกันรอบนี้เนี่ยเฮอร์แมนเคนกับริกเพอร์รี่ที่นำอยู่เนี่ยเป็นสไตล์แบบบูนะฮะเป็นสไตล์นักเลงเป็นสไตล์แบบที่คือพูดตามตรงไม่ได้มีการศึกษาที่ น่า เกรงขามสักเท่าไหร่ คือเทียบกับโอบามานี่คือแบบ สู้ไม่ได้เลยนะพูดถึงเกรดที่ได้ในตอนเรียนหนังสือมหาวิทยาลัยที่จบ นะฮะหรือประสบการณ์ ทางด้านวิชาการเพอร์รี่กับเคนนี่คือแบบ ห่างไกลโอบามาแต่ว่าสองคนนี้มาแรงไงมาแรงแล้วก็มาแรงเทียบกับคนสมัครคนหนึ่งของพรรครีพับลิกันที่มีการศึกษาสูงกว่าที่มีประสบการณ์ทำงานมากกว่า อันนี้เป็นเพราะแบบที่ไฟซอกได้วิเคราะห์เลยว่าคนนั้นเลือกตามสัญชาตญาณมนุษย์ถ้ำคือต้องการคนที่เหมือนเป็นหัวหน้าแก๊งพร้อมที่จะไปลุยสู้กับอีกฝ่าย เข้าไปเป็นผู้นำ เพราะว่าแบบมันสะใจแล้วมันสนุกดี นะฮะคนนั้นต้องการความสะใจในการเลือกตั้ง บางทีไม่ใช่การเลือกคนที่มีความสามารถหรือมีการศึกษาหรือมีประสบการณ์มากที่สุดแต่ว่าเลือกด้วยความสะใจ ซึ่งอันนี้เป็นสัญชาตญาณของมนุษย์เวลาไปเลือกตั้งนี่คือมุมมองของไฟซอกนะครับก็เข้าไปดูเว็บไซต์นี้ได้เขาวิเคราะห์เกี่ยวกับพฤติกรรมการเลือกตั้งของมนุษย์ พักกันสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมายังมีหลายประเด็นนะครับในรายการ The Daily Dose
Now, I think what we're seeing is
ทองคำล้ำค่า จากอดีตสู่นวัตกรรมใหม่ของการลงทุนในทองคำ กองทุนรวม ETF ทองคำ ทันสมัยมั่นใจ ซื้อขายแบบเรียลไทม์ผ่านโบรกเกอร์ในตลาดหลักทรัพย์ กองทุนรวม ETF ทองคำซื้อขายสไตล์หุ้นกำไรขาดทุนเหมือนทอง การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนตัดสินใจลงทุน
คุณอาจใช้ความพยายามมากมายในการสร้างชื่อ คุณอาจสร้างผลงานดีๆมาตลอด และคุณอาจไปถึงจุดสูงสุดของชีวิตที่สมบูรณ์ แต่จะไม่มีความหมาย ถ้าทุกสิ่งไม่ได้ลงท้ายด้วยความสำเร็จ บ่งบอกความสำเร็จของชีวิตได้ด้วยคำคำเดียว ลดาวัลย์
Now, I think what we're seeing is
Daily Quote วันนี้จากสตีฟ จ็อบส์นะครับผู้ก่อตั้ง Apple ซึ่งเพิ่งเสียชีวิตไปไม่นานมานี้ได้พูดกับบารักโอบามาไว้ ในหนังสือเล่มใหม่นะครับซึ่งกำลังจะตีพิมพ์ในเร็วๆนี้สตีฟ จ็อบส์บอกโอบามาบอกว่า you're headed for a one-term presidency คือสตีฟ จ็อบส์เคยเตือนโอบามาไว้ว่านโยบายเศรษฐกิจนั้นเป็นศัตรูต่อภาคธุรกิจ มากเกินไปและจะทำให้โอบามานั้นไม่สามารถชนะการเลือกตั้งมาเป็นประธานาธิบดีอีกสมัยหนึ่งได้ สตีฟ จ็อบส์ยังเคยเตือนโอบามาไว้นะครับว่าจะเป็น one term president Five Factor วันนี้นะครับแบงก์ขอปิดสาขา130แห่งอย่างน้อยนะครับที่หนีน้ำท่วม130แห่งอันนี้อย่างน้อยนะครับตัวเลขอาจจะสูงกว่านี้แล้วตอนนี้ กำไร Microsoft เพิ่มขึ้น 6.1% นะครับไตรมาส 3 ธส.ออกมาตรการช่วยเหลือลูกหนี้ฝ่าวิกฤตน้ำท่วมนะครับมีทั้งพักหนี้ลดดอกเบี้ยแล้วก็ปลดหนี้ แสดงความจำนงได้นะครับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปถ้าคุณสามารถเดินทางไปที่ธส.ได้นะครับบมจ.สินมั่นคงประกันภัยเตรียมจ่ายค่าสินไหมน้ำท่วม50ล้านบาท คาดทราบมูลค่าการความเสียหายชัดเจนหลังน้ำลด ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะฮะนิคมอุตสาหกรรมใหญ่ๆจะมีประกันซึ่งประกันเขาก็จะจ่ายเต็มๆอันนี้ก็คงจะไม่ต้องเป็นห่วง แต่ว่ากว่าจะฟื้นฟูกิจการกลับมาจริงๆคงใช้เวลาหลายเดือนถ้าไม่ใช่เป็นปี ที่บางกระดีประเมินน้ำท่วมเสียหายตอนนี้ 30,000 ล้านบาทนะครับอย่างน้อยใช้เวลาฟื้นฟูประมาณ4เดือน ขณะที่ทหาร500นายเข้าช่วยผู้อพยพนั่นที่บางกระดีแต่ว่าแน่นอนวันสองวันนี้ต้องดู พื้นที่เขตในกรุงเทพมหานครแล้วว่าจะ แย่ลงถึงขนาดไหน ภาพบูทส์ อันนี้ถ้าผมจำไม่ผิดคือเบอร์เบอรี่ ผมว่ารู้ว่ามีอีกภาพหนึ่งหรือเปล่ามีอีกภาพที่สองผมก็นั่งคิดว่า อันไหนสวยกว่ากัน โอ้โหอันนี้สีม่วง สงสัยของสส ไม่ใช่สสสิไม่ได้ชนะเลือกตั้ง เกือบเป็นสสหญิงคนนี้เนี่ยบูทอันนี้แพงกว่าของนายกหรือเปล่า อันนี้สีม่วงนะฮะ สวยกว่านิดนึงด้วย แพงกว่าของนายกอีกโอ้โห นะครับก็ ทั้งสองคู่ก็คงซื้อได้ที่อังกฤษ ซึ่งผมก็คงไม่มีโอกาสได้ไปนะฮะแต่ว่าได้ข่าวว่ามีอดีตนายกเดินทางไปอังกฤษในช่วงนี้ที่น้ำท่วม แล้วก็เป็นข่าวในข่าวสดเมื่อเช้านี้ ไม่รู้จริงหรือเปล่า นั่นก็คือรายการ The Daily Dose ในคืนวันนี้ พบกันใหม่ในคืนวันหน้านะครับอย่าลืมติดตาม Intelligence วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ